เพราะอยู่สมาคมมา4 ปี เจอปัญหาขนย้ายตลอด ไม่มีรถขนย้ายเสา portable นะคราวนี้ผมก็เลยทำมาเนี่ย1.50 เมตรรถเข็นก็สามารถทุบได้ คราวนี้ ถ้าเราตั้งแนวตั้งเมื่อกี้แนวนอนแล้วคราวนี้เราตั้งแนวตั้ง
อ่ะ
เสาเนี่ยเวลาขึ้นแนวดิ่งปุ๊บเราแข็งให้มันเป็นแนวดิ่งเนี่ยมันจะไม่มีการโอนเอ็นแล้วเราก็จะใช้ไกวายสามด้านนะลองดู
ตอนนี้ประกอบเสร็จแล้วนะ
สมมติว่าติ
สมมติว่าข้างบนประกอบ
ดสายขาดสายทำสัญญาณเสร็จ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว วิธีใส่
ถูขึ้นไปเลย
ชูขึ้นไปครับ
เฮ้ยข้างบนทำนี้ให้ดึงให้เท่ากัน
ประคองข้างล่างประคอง
นะประคองให้เท่ากันแล้วก็สวม
ต้องหาคนสูงหน่อยหามุม
หรืออะไรก็ได้นิดเดียวให้มันสูงขึ้นแล้วก็สอดน็อต
ลงรูฮะ เสียบมาแล้วแย่รู
บิดถ้าไม่เข้าบิดนิดๆพอน็อตมันจะพอดีเลย หมุนใหม่หมุนถอดแล้วกัน อ้าว
โอเค
เสามือเนี้ยห้ามปล่อยเด็ดขาดต้องให้อยู่แนวตรงแล้วทุกด้านไม่ต้องตึงมากทุกด้านต้องผ่อนให้พอดีพอดี
ต้องล็อกเอาไว้ต้องล็อกเอาไว้
พร้อมกันแล้ว1 2 3ยกตู
วันเดือนปี
ยกตู ประคองเฮ้ยเซเว่น
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
เซเว่นวางโทรศัพท์ดีกว่า
ดึง
คนดึงด้วยดึงด้วยดึงด้วยดึงเสา
ไม่งั้นเดี๋ยวล้มตีรถตีรถ
ทางนู้นดึง
ด้วย
ไม่ต้องดึงมาก
ตรงนี้ปล่อยนิดนึง
ให้พอดีพอดีไม่ต้องดึงให้ตึงครับให้มันผ่อนเราดูที่ยอดเสา
หมุนหา รูอยู่ไหนโอเค
พลาดไม่ได้แล้วถ้าพลาดล้มเลย
ลงปั๊บเข้ารูเลย
วันเดือนปี
พร้อมนะพร้อมนะ
ระวังนะระวังนะ
เชือกปล่อยตามด้วยเชือกปล่อยตามขึ้นไปทางนี้ดึงหน่อย
ไปทางนี้หน่อย ทางนี้ดึงหน่อย
ทางนู้นดึงไปหน่อยเสื้อเหลืองดึงไปหน่อย ขึ้นไป
อีก
มาทางนี้ครับ มันได้เลยยังไม่ได้มีเลยสามด้านจะต้องตรงกันให้เท่ากันถ้าบ้านด้านไหนมันบ้านทุกคนล้มเลย
โอเค
ช้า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 
เนี่ยตัวนี้สบายเลย
เย็นๆครับเย็นๆครับ
รถ มอไซค์ก็สะพายได้
ระวังนะท่อนสุดท้าย
ท่อนสุดท้ายท่อนที่9 เมตร
วันเดือนปี
ทางนี้ดึงหน่อยทางนี้ดึงหน่อย
ดึงไปนิดนึงพี่เบน
ดึงทางนี้หน่อยทางนี้อย่าดึงเยอะ
ขึ้นหน่อย
ผ่อนนิดนึง
ปล่อยทางนี้หน่อยทางนี้ปล่อยหน่อย
พอ
ดึงไปทางนี้
ประคองไว้ประคองไว้ประคองไว้โอเค
ตอนนี้เราจะได้ความสูงที่9 เมตรเหมือนต้นโน้นเท่ากัน มันก็จะขึ้นใช้เทคนิคได้2อย่างก็คือเราต่อทางยาวแล้วโหดขึ้นก็ได้หรือจะเสียบอย่างนี้ก็ได้
ได้ที่แล้วสมมติว่าดึงให้ตึงดึงให้ตึงเดี๋ยวจะปล่อย
นะ
ไปทางนี้หน่อยปล่อยทางพี่จอยปล่อยหน่อย
โอเค
ปล่อย
อีกนิดนึงอีกนิดนึงพี่เบนดึงไปนิดนึง
โอเคเราปล่อยแล้วนะเสาตั้งแล้ว
นะ เดี๋ยวเราก็จะดูให้มันเป็นแนวดิ่ง
เสร็จแล้วเสาตั้งแล้วเรียบร้อย
ให้มันได้แนวดิ่งด้านนี้จะปั้นไปนิดนึงเห็นไหม
อันนี้ต้องเดินตรงโน้นหน่อย
โอเคจบเรียบร้อยถอด
แค่นี้